รายงาน DBM ประจำสัปดาห์นะครับสำหรับงานที่ได้รับมอบหมายตามลำดับเลยครับ เรื่องแรกครับประสานงานเรื่องของเอกสารซองฟอยล์กับโควิดนะครับ แล้วก็เรื่องของอย.ล่าสุดตอนนี้ก็มีขอเอกสารเพิ่มเติมนะครับ จัดการจัดส่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เรื่องของซองฟอยล์นี้เอาไปขึ้นแบบ ตอนนี้กำลังขอจากทางคุณแฟมอยู่นะครับ ต่อมาครับ แก้ไขและติดตามเรื่องของผู้สนใจทัวร์ในหน้า เรื่องของ Facebook นะครับ ตอนนี้ได้เพิ่มเติมมาก็คือ จะมีช่องทางเพิ่มเติมคือช่องทาง YouTube นะครับ ที่มีคนสนใจนะครับ ต่อมาครับคิดคอนเทนต์เรื่องของทัวร์ พม่านะครับ อัปเดต Facebook นะครับ ว่าจะต้องใช้คอนเทนต์ยังไงนะครับ เป็นคนอัปเดตเองนะครับ ในรายการอายุน้อยร้อยล้านครับ ต่อมาครับประชุมกับโรงงานโควิดที่เพิ่งไปกับพี่ก๊อฟมานะครับ ต่อมาครับประสานงานเรื่องของคุณโอ๊ตเรื่องของเบิกจ่ายทั้งหมดนะครับ ที่ตัววีว่าใช้จ่ายแล้วก็เรื่องของตัว CLA ที่ใช้จ่ายนะครับ ต่อมาอัปเดต Facebook ใหม่ของ QGOAL ครับ ทุกวันพุธแล้วก็วันศุกร์นะครับ ต่อมาครับตัวต้นแบบกล่องโรงงานเพิ่มเติมที่ทางเราขอนะครับ ก็คือตัว die cut สติกเกอร์นะครับ ทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กตอนนี้สั่งไปตัวเล็ก 1,000 ตัวใหญ่ 1,000 นะครับกำลังเช็คว่ากล่องเล็กเนี่ยจะเหลือไม่พอนะครับ อาจจะต้องมีการสั่งทำกล่องเล็กเพิ่มเติมนะครับ ต่อมาครับประสานงานเรื่องของอย. SC นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม็กจะต้องเข้าไปที่ สำนักงานอาหารและยาเองนะครับ เพราะว่าถ้ารอทางคุณแฟมเนี่ยจะช้านะครับ เพราะตอนนี้ประสบปัญหาเรื่องของอย.ผิดรูปแบบก็คือต้องทำเรื่องแบบหน้ากล่องให้เป็น SC ตัวใหญ่กว่า ตัวของ Viva นะครับ ตอนนี้ทำเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้พรุ่งนี้มีเรื่องของ proof แบบนะครับ ว่าตกลงเป็นยังไง เดี๋ยวแจ้งให้ทราบนะครับ ต่อมาประสานงานเรื่องของคุณเจอรี่ทัวร์พม่านะฮะ ตอนนี้อัปเดตว่าได้วิทยากรกี่ท่านแล้วนะครับ รอคุณเจอรี่ตอบกลับนะครับ ต่อมาทำรายงานสรุปเรื่องของการประชุมทัวร์ทั้งหมดนะฮะที่ส่งให้ทางพี่กอฟไปนะครับ ต่อมาประสานงานกับกุ้งนะครับ เรื่องของทำ Presentation นะฮะที่จะใช้ Present เกี่ยวกับเรื่องของจีน ประสานงานเรื่องของหน้าเว็บไซต์จีนวีว่านะครับทำเรื่องของการแปลภาษาจีนที่เกี่ยวกับเรื่องของ Text แล้วก็ Wording นะครับทำเป็นไฟล์ Word ส่งให้ คนจีนแปลให้นะฮะที่ต้องใช้ในการ Presentation นะครับ เบิกค่าใช้จ่ายวีว่านี้ทำแล้วนะฮะ ต่อมาครับดูเรื่องของ Marketing นะฮะช่วย บิ๊กว่าจะต้องทำยังไงนะครับ จากที่ได้ประชุมไปนะครับ ต่อมาประชุมเรื่องของทีม telesales นะฮะเรื่องการขายทัวร์ก็อบรมน้อง train น้องนะฮะว่าให้ขายยังไงพูดยังไงนะครับ เพิ่มเติมเอกสารลาว เอกสารวิวาทนะฮะที่ส่งให้คุณลาวจากทางที่คุณก๊อฟขอไว้นะครับสำหรับงาน BDM ที่ทำประจำสัปดาห์มีประมาณเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ